รู้ไหมครับ คนจนในประเทศไทยเนี่ยนะเอาแบบสำรวจตามเป้าที่เขาเรียกว่าคนจนเป้าหมายนะฟังดีๆนะคนจนเป้าหมายประเทศไทยเนี่ยมีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับหกแสนกว่าห้า หกแสนกว่าคนเท่านั้นแล้วจังหวัดที่จนมากที่สุดเนี่ยนะครับเหลือเชื่อฮะเชียงใหม่นั่นนะครับเมืองหลวงเมืองใหญ่แห่งทางภาคเหนือประเทศไทยครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail รู้ไหมครับ คนจนในประเทศไทยเนี่ยนะเอาแบบสำรวจตามเป้าที่เขาเรียกว่าคนจนเป้าหมายนะฟังดีๆนะคนจนเป้าหมายประเทศไทยเนี่ยมีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับหกแสนกว่าห้า หกแสนกว่าคนเท่านั้นแล้วจังหวัดที่จนมากที่สุดเนี่ยนะครับเหลือเชื่อฮะเชียงใหม่นั่นนะครับเมืองหลวงเมืองใหญ่แห่งทางภาคเหนือประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการเปิดเผยตัวเลขของความยากจนของคนไทยนี่นะครับก็มีหลากหลายสำนักที่เขาทำกันนะฮะและผมก็ไปเจอข้อมูลที่ออกมาในช่วงของเช้าวันนี้เองนะครับเป็นข้อมูลที่พูดถึงคือชื่อมันยาวนิดหนึ่งนะระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าเนี่ยชื่อมันยาวๆนะฮะแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่า ที พี แมป นะ ที พี แมป เกี่ยวกับระบบการบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้านะครับคือใครเป็นคนทำข้อมูลชุดนี้ก็มีทั้งกระทรวงมหาดไทยก็มีหลายๆอย่างที่ก็จัดที่ก็ทำกันแต่เป็นระบบออนไลน์มานะครับผลปรากฏว่ารายงานชุดนี้นี่นะฮะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องเน้นไปที่การบริหารคนจนแบบชี้เป้า อันนี้อย่าถามผมนะฮะว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแบบว่าคนจนเป้าหมายหรือคนจนชี้เป้าจริงๆถ้าดูลึกๆเนี่ยความหมายของคนจนเป้าหมายหรือคนจนชี้เป้าจากระบบบริหารจัดการข้อมูลตรงนี้คือเขาไปดูข้อมูลของบรรดาพี่น้องประชาชนคนไทยนะฮะที่มาลงทะเบียนและโดยเฉพาะยิ่งการลงทะเบียนผ่านแต่ละกลไกที่สังกัดอยู่ภายใต้ของกระทรวงมหาดไทยอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับนะฮะท่านจะไปพูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมงงแปลกใจว่าอะไรกันประเทศไทยเนี่ยมีคนทั้งหกทั้งประเทศหกสิบหกถึงเจ็ดสิบล้านคนมีคนจนอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่น คนคิดแล้วไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ คือมันประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ยังไงนะครับงั้นข้อมูลชุดนี้เนี่ยเขาก็ต้องไงฮะ ตีกรอบจำกัดพื้นที่ในการที่เขาจะพยายามค้นหาว่าตกลงแล้วตอนนี้ความยากจนคนไทยเป็นยังไงจนกี่ด้านสิบจังหวัดจนมากสุดคืออะไรสิบจังหวัดจนน้อยสุดเป็นยังไงสิบจังหวัดที่มีพัฒนาการลดความยากจนได้ดีที่สุดเป็นยังไงสิบจังหวัดที่มีพัฒนาการในการแก้ไขความยากจนได้ย่ำแย่ที่สุดนั้นคืออะไรนะไหมครับทีนี้พอหลังจากที่ใช้ข้อมูลชุดนี้ผมก็อธิบายแล้วนะครับว่า ที พี แมป เนี่ยหรือระบบบริหารจัดการข้อมูลพัฒนาคนชี้เป้าเนี่ยนะฮะเขาไปทำสำรวจครัวเรือนที่ได้รับการสำรวจมีทั้งหมด สิบสองจุดเก้า ครัวเรือนอติกลมๆนะสิบสามล้านครัวเรือนนะครับแบ่งเป็นครัวเรือนนะครับ สิบสามจุด สิบสาม ล้านครัวเรือนที่สำรวจเนี่ยมันเป็นครัวเรือนยากจนประมาณ หนึ่งแส นเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนใน สิบสาม ครัวเรือนที่เขาสำรวจนะครับแต่นี้ที่ท่านผู้ชมจะถามผมว่าครัวเรือนทั้งประเทศของประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ ไม่มีตัวเลขที่ยังอัปเดตล่าสุดนะครับแต่เคยได้ยินมานะฮะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนนะครับทีนี้พอเขาสำรวจตรงนี้ปรากฏว่าครัวเรือนที่ยากจน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนนะครับประกอบด้วยประชาชนที่ถูกสำรวจเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านคน ก็เยอะ ก็เยอะนะฮะ สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านคน และผลออกมาอย่างนี้ครับพบว่าประเทศไทยมีคนยากจนหรือตามนิยามของ ที แมป เนี่ยนะฮะคนจนเป้าหมายอย่างที่บอกเนี่ยนะครับมีอยู่ หกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า คน เพราะฉะนั้นก็คิดเป็นเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรที่เขาสำรวจในครั้งนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะฮะคำว่าคนจนเป้าหมายตามคำจำกัดความของ ที แมป คือเป็นตัวเลขจากจำนวนผู้ที่ลงทะเบียน สวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับอ่าทีนี้ถามว่า พอเรารู้แล้วนะว่าว่าขอบเขตสโคปของเขามีอยู่แค่นี้เองเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจออย่างนี้ฮะสิบจังหวัดที่มีคนยากจนหรือเป็นคนจนเป้าหมายตามคำจำกัดความเขาเนี่ยนะฮะมากที่สุดในประเทศไทยเลยอันดับหนึ่งเหลือเชื่อเชียงใหม่ เชียงใหม่มาอันดับหนึ่งเลยนะฮะเป็นประเทศที่ขอโทษนะเป็นจังหวัดที่มีคนยากจนมากที่สุดคือเป็นคนจนเป้าหมายมากที่สุดในประเทศไทยอันดับที่สองนครศรีธรรมราชลงไปที่ภาคใต้เลยนะครับอันดับที่สามขึ้นมาที่อีสานครับอุดรธานีเท่ากับว่าอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีคนจนเป้าหมายเนี่ยมากที่สุดในภาคอีสานนะครับพอไปอันดับสี่ลงไปใต้อีกทีคือกระบี่อันดับที่ห้ากลับขึ้นมาที่อีสานใต้บุรีรัมย์อันดับที่หกลงไปใต้อีกทีคือยะลานะครับอันดับที่เจ็ดขึ้นกลับไปทางเหนือใหม่คือเชียงรายสองเชียงแล้วนะฮะอันดับที่แปดลงใต้ใหม่สุราษฎร์ธานีอันดับที่เก้ากลับมาที่อีสานคือขอนแก่นโอ้โหขอนแก่นนี่ว่าเป็นเมืองหลวงภาคอีสานเนี่ยก็ยังติดเบอร์สามของจังหวัดที่มีคนจนเป้าหมายมากที่สุดในประเทศไทยเสร็จแล้วอันดับที่สิบสุดท้ายยังอยู่ในอีสานคือชัยภูมินะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าสิบจังหวัดที่มีคนยากจนเป้าหมายมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่มีภาคกลางเลย ไม่มีภาคตะวันตกเลยอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับทีนี้พอไปดูสิบจังหวัดที่มีความยากจนหรือว่าคนจนแต่เป้าหมายนี่นะฮะน้อยที่สุดในประเทศไทยสิบจังหวัดแรกก็ปรากฏว่าใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยนะครับสมุทรสาครนะมาอันดับหนึ่งเลยฮะนี่จนน้อยที่สุดนะเป็นคนจนเป้าหมายที่น้อยที่สุดในประเทศไทยนะฮะอันดับที่สองตราดนะครับ อันดับสามสมุทรสงครามอันดับที่สี่แพร่อันดับที่ห้าพังงาอันดับที่หกอุตรดิตถ์อันดับที่เจ็ดอำนาจเจริญอันดับที่แปดกำแพงเพชรอันดับที่เก้าราชบุรีและปิดอันดับสุดท้ายใกล้กรุงเทพเลยฮะปทุมธานีนี่คือสิบจังหวัดที่มีคนจนเป้าหมายน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าไอ้เจ้ารายงานตัวนี้เนี่ยนะครับเขายังแบ่งออกเป็นความยากจนได้ห้ากลุ่มด้วยกันคือรายงานตัวนี้เวลาเราพูดถึงความยากจนเดี๋ยวเรามักจะนึกไปถึงอะไรทราบไหมฮะคนไม่มีตังค์ถูกไหมฮะแต่ว่าในห้ามิติของระบบบริหารจัดการข้อมูลพัฒนาคนแบบชี้เป้า ที แมป เนี่ยเขาแบ่งความยากจนออกเป็นห้าประเภทเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณคุณผู้ชมเนี่ยเคยได้ยินแต่ละห้าประเภทกันนี้หรือเปล่านะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในห้าประเภทที่เขาแบ่งออกมานะครับคือหนึ่งคนจนสุขภาพเห็นไหม เวลาผมพูดถึงความจนทุกคนจะนึกถึงว่าไม่มีตังค์ถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีมันมีนัยยะมันมีมิติของเวลาเขาจัดกลุ่มอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับหนึ่งคนจนสุขภาพครับในประเทศไทยมี เก้าหมื่นสามพัน กว่าคน คนจนความเป็นอยู่อ่าอันนี้มี หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน คน คนจนการศึกษาครับอันนี้มีถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะและคนจนรายได้อันนี้ถึงจะเข้าตรงกับความหมายความรู้สึกทั่วๆไปของบ้านเราเวลาเราพูดถึงว่าคนจนแล้วคือคนไม่มีตังค์เนี่ยนะฮะคนจนรายได้นี่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนและคนจนการเข้าถึงบริการรัฐอันนี้น้อยสุดเลยครับ หนึ่งพันเก้าสิบ คนนะฮะนี่แหละครับก็เลยว่าเป็นการจัดอันดับออกมาตรงนี้ถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่อย่าลืมตอบด้วยนะฮะ เศรษฐกิจประเทศไทยนาทีนี้วันนี้ชั่วโมงนี้ปีนี้ที่กำลังคุยอยู่กับผมได้ฟังผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะฮะ จำเป็นต้องการอะไรระหว่างสองอย่างนี้เอาตามความคิดเห็นท่านผู้ชมนะครับ ต้องลดดอกเบี้ยหรือรัฐกระตุ้นส่งเลยนะครับถ้าคิดว่าต้องลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจไทยนาทีนี้ต้องการลดดอกเบี้ยก็พิมพ์ลดดอกเบี้ยถ้าต้องการรัฐกระตุ้นมากกว่าก็พิมพ์คำว่ารัฐกระตุ้นแล้วส่งเข้ามาเลยนะครับทีนี้พอสิบจังหวัดนะจนเป้าหมายสูงสุดจะต้องมาเจอเกี่ยวกับเรื่องของความจนห้าประเภทที่แบ่งกันออกมาแล้วนี่นะครับเราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วมันมีจังหวัดไหนนะที่มีพัฒนาการในด้านที่ดีที่สุดด้านที่ดีที่สุดหมายความว่าไงฮะ ถูกจัดอันดับให้เป็นจังหวัดที่ยากจนถูกไหมฮะแต่สามารถแก้ความยากจนได้แบบแหมมีความคืบหน้าอย่างมากเลยเนี่ยนะครับเรียงตามลำดับเลยนะฮะปรากฏว่าแม่ฮ่องสอนปกติเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเคยติดอันดับหนึ่งในประเทศที่มีความยากจนอันดับต้นๆของของประเทศไทยเหมือนกันนะครับแต่นาทีนี้แม่ฮ่องสอนแก้ความยากจนได้ดีและเร็วที่สุดด้วยนะครับอันดับที่สองครับน่านตามติดไปเลยนะฮะปัตตานีบึงกาฬนะฮะตากภูเก็ตนครศรีธรรมราชสตูลกระบี่และเพชรบูรณ์นี่คือกลุ่มจังหวัดเรียงตามลำดับพัฒนาการในแก้ความยากจนเป้าหมายได้ดีที่สุดนะครับต่อมาฮะจังหวัด ที่มีสัดส่วนของคนจนนะครับลด ลดลงน้อยที่สุดนี่คือแก้ปัญหายากจนยังไม่ได้ดีนะครับเรียงตามลำดับเลยนะฮะนครนายกตราดชลบุรีชัยนาทสมุทรสงครามมหาสารคามอำนาจเจริญอุทัยธานีพะเยาแล้วก็นครปฐมคือเราจะเห็นเลยนะครับจากรายงานชุดนี้จะปรากฏว่า อาจจะด้วยเหตุผลนะครับในตัวเฉพาะของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมีผลส่วนหนึ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นเศรษฐกิจแต่ละจังหวัดขึ้นอยู่กับประเภทหรือว่าตัวผลักดันตัวกระตุ้นเศรษฐกิจที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นอย่างเชียงใหม่นี่นะฮะแน่นอนครับ ส่วนหนึ่งของเขาพึ่งภาคการท่องเที่ยวถูกไหมฮะ เรื่องของภาคบริการถูกด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าลงมาอย่างเช่นพวกจังหวัดที่อยู่แถบทางด้านตะวันออกเราจะเห็นเลยนะครับว่าการจัดอันดับนะฮะของสิบจังหวัดที่มีคนยากจนเป้าหมายมากที่สุดเนี่ย ไม่มีทางตะวันตกเลยไม่มีทางตะวันออกด้วยเห็นไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคนที่แบบว่าสิบจังหวัดที่มีคนยากจนน้อยที่สุดเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ ทางด้านของตะวันออกเนี่ยก็มีอยู่จังหวัดเดียวคือตราดแค่นั้นเองเห็นไหมครับคือเราจะเห็นว่าบางพื้นที่นะครับได้อานิสงส์จากเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกันนะฮะบางจังหวัดแน่นอนครับเขาไม่มีฐานโรงงานการผลิตเขาไม่เขาไม่สามารถจะพึ่งเรื่องของภาคบริการแหล่งท่องเที่ยวได้เพราะว่าก็ไม่ใช่เมืองหลักเมืองรองก็ไม่ใช่นะอยู่ได้ก็เรื่องของอะไรก็กำลังการจับจ่ายใช้สอยภายในจังหวัดนั้น ก็ยากครับที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าสภาวะของเศรษฐกิจในขณะนี้ก็อย่างที่ทราบดีถูกไหมครับว่ามันชะลอตัวและการกระจายตัวหรือการฟื้นตัวก็ไม่เท่าเทียมกันนะครับดังนั้นเนี่ยผลตรงนี้ที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีการจัดความจนเป้าหมายอย่างที่เขาพัฒนาออกมาได้เห็นอย่างชัดเจนตรงนี้เลยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่เขาจัดออกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่อยากจะเห็นนะครับว่าณนาทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความยากจนก็ดีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องการกระจายรายได้ก็ดีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ดีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภาคการฟื้นตัวของแต่ละกลุ่มก้อนเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยนะครับสะท้อนได้จากจุดนี้ได้พอสมควรเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่ารายละเอียดลึกๆของแต่ละจังหวัดอ่ะเอ๊ะทำไมเชียงใหม่ทำไมถึงมีคนยากจนเป้าหมายมากที่สุดในประเทศอ่ะอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเอ๊ะทำไมปทุมธานีเนี่ยนะครับอ่ะโทษทีทำไมสมุทรสาครเนี่ยถึงได้เป็นจังหวัดที่มีคนยากจนตามเป้าหมายเนี่ยน้อยที่สุดในประเทศอันนี้ก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียดกันต่อไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าณสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเมืองใหญ่ๆที่ว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆเห็นไหมครับอย่างเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจที่เบอร์ต้นๆของภาคเหนือถูกไหมครับถ้ามาอีสานเนี่ยนะฮะทั้งอุดรเองก็ใหญ่ขอนแก่นเองก็ใหญ่นี่ดีนะไม่มีนครราชสีมาเข้าไปด้วยนี่นะครับถ้าลงไปทางภาคใต้อย่างเช่นกลุ่มจังหวัดคนจนเป้าหมายที่มากที่สุดทางภาคใต้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วสุราษฎร์นครศรีธรรมราชอย่างสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวซะด้วยซ้ำไปแต่ก็ติดอันดับที่แปดของจังหวัดคนจนเป้าหมายในผลสำรวจของ ที พี แมป ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้จึงอยากสะท้อนให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่ามันมีความเคลื่อนไหวในแต่ละมุมที่แตกต่างกันไปแล้วก็ห้าประเภทของความจนหรือคนจนเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าคนจนรายได้เนี่ยนะครับมาอันดับหนึ่งแต่ว่าคนจนการเข้าถึงบริการรัฐนี่เป็นอันดับสุดท้ายเลยคือมีประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ คนที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้และอยู่ในสถานะของความเป็นคนจนด้วยเช่นเดียวกันนะครับงั้นอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับและ ตอบคำถามผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดไลค์กด follow กดแชร์ Facebook BTimes กันด้วยนะครับ